แพทองธารชินวัตรลูกสาวล่าพ่อใหญ่ทักษิณมาเป็นนายกรัฐมนตรี ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิกิโลละ 20 บาท หมื่นละ 240 บาท ตันละ 20,000 บาท เอาวะครับพี่น้อง ราคาข้าวโพด พริกมะเขือเทศ มันสำปะหลัง สินค้าเกษตรทุกชนิด ราคาเพิ่มเป็น3เท่า เอา3คูณวัวควายสัตว์เลี้ยงหมูทุกชนิด ราคาเพิ่มเป็น3เท่า เอา3คูณ เช่นควายตัวละ 20,000 พรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาล เอา3คูณได้ตัวละ 60,000 บาท พรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลจะส่งออกวัวโคขุน4 ล้านตัวไปประเทศจีน ไปประเทศตะวันออกกลาง คนแขกบอกกินหมูเพื่อสั่งซื้อวัวควาย4 ล้านตัวมีออเดอร์เรียบร้อย พรรคเพื่อไทยค้าขายเป็นติดต่อต่างประเทศเป็น รู้ว่าเขาจะซื้อวัวโคขุน4 ล้านตัว นั่นคือจะมาพาพี่น้อง เลี้ยงวัวโคขุนได้ร่ำรวยเงินเต็มกระเป๋ามีเงินล้าน เอาบ่ครับพี่น้อง พี่น้อง ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลประชุมคณะรัฐมนตรีวันแรก จะประกาศลดราคาปุ๋ยน้ำมันไฟฟ้าแก๊ส ลงทันทีเอาบ่ครับพี่น้อง หนึ่งนักเรียนหนึ่งแท็บเล็ตหนึ่งครูหนึ่งแท็บเล็ตแจกแท็บเล็ตให้ลูกหลานเราคนละหนึ่งเครื่องแถมอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรีเร็วและแรงให้กับทุกคนทุกหมู่บ้านเอาบ่ครับพี่น้อง เอานะครับเร็วๆนี้เขาจะเอาเงินมาแจกมาซื้อเสียง100 200 1,000 2,000เอาบ่ครับพี่น้อง เอาตอบแบบหนักแน่นเนาะ พรรคอื่นเขาปาเงินพรรคเพื่อไทยเฮาปาใส เป็นประชาธิปไตยกินได้แต่ละนโยบายพรรคเพื่อไทยเฮาเพื่อพี่น้องรากหญ้าเพื่อพี่น้องคนยากคนจนเพื่อพี่น้องเกษตรกรพรรคเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนนะครับ เอาเงินมากาภูมิพัฒน์เบอร์ 6เอาเงินมากาเพื่อไทยเบอร์ 29 นั่นคือสิ่งที่นโยบายต่างๆจะทำให้กับพี่น้องลูกหลานเราได้คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตฟรีได้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรีพี่น้องก็ได้ฟรีกันทุกคนได้เรียนจบปริญญาตรีเร็วขึ้นอีก3 ปีนะครับปริญญาตรี4 ปีเรียนแค่3ยกเลิกเรียนป.6 ยกเลิกเรียนม.6 เรียนป.1 ถึงป.5 และก็ม.1 ถึงม.5 ปริญญาตรี4 ปีเรียน3 ปีหลักสูตร5บวก5บวก3จบตอนอายุ18 ปีนะครับ